พวกยืนเนี่ยพวกยืนนี่สำคัญน่ะ มาให้กำลังใจได้เนี่ยพวกยืนนี่น่ะ อนุโมทนาสาธุเด้อลูกหลานมีแต่ลูกหลานมีแต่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 รุ่นรุ่น <laughs> ไหนไหนวันนี้มาจากโรงวันนี้มันวันนี้มากี่โรง
บอกหวย
วันนี้จะบอกหวยเด้อวันนี้ยมจิวจะบอกหวยนะ
บอกหวย
อันนี้ยมฮะ
เออศูนย์เจ็ด
อ่าศูนย์เจ็ดแล้วยมจิวบอกแล้วเด้อเจ็ดออกมาแล้วเด้อ เดี๋ยวออกมาแล้วนะครับ วันนี้โรงทานเสร็จหรือยังตรงนี้ อันนี้โรงทานโรงทานพ่ออะไรเงี้ย พ่อตวนแม่เลี่ยมอ่าเขียนจอหอนะครับส้มตำทำไมแล้วอยู่น้อยเวลา
ขายหมดแล้วค่ะ
ขายหมด ขายหมดขายดีเลย โรงทานนะครับตอนนี้ พ่อตวนแม่เลี่ยมเขียนจอหองานบุญเทศมหาชาติลอยกระทงวัดหนองฟานเด้อปีหกเจ็ด อ่าทุกค่ะ วันนี้แหละวันนี้ของโรงทานใครมายมครู เออมายมครูมาอยู่ตรงนี้แจ๋วเลยนี่ อ่าสาธุมีใครมาด่าครับอ้าว อันนี้เลยว่า อ่าถ่ายรูปให้ด้วยจ้า คนนู้นละข้างหลังละนี่ อ่า หนึ่งสองสามโมทนาสาธุ